เราไม่ได้เริ่มต้น1826ยิ่งใหญ่อะเมืองพันเมืองอะที่ผมอธิบายเมื่อกี้เนี่ยเราไม่ได้ไปตีเอาเมืองเขาด้วยนะมันเป็นขยายเมืองขยายเมือง พระนางจามเทวีขยายขึ้นไปหริภุญชัยพระเจ้าสัญชัยขยายไปที่บนเกาะชวาเป็นเมืองเจ้าเมืองคนแรกบนเกาะชวา แต่น้อมรับอยู่ในพระบรมโพธิสมภารของกษัตริย์แห่งฟูนันฟูนันน่ะคือสยามทุกเรื่องที่ผมเล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดแล้วนี่ก็คือหลักฐานคนแม่งจะบอกว่าไอ้เหี้ยสมชายแม่งไม่เคยเอาหลักฐานไม่เคยเอาพระแท้มาให้ดูไม่เคยอะไร ก็แต่ละอย่างเนี่ยที่เราเจอเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยพระแต่ละองค์มันก็ไม่เหมือนกันเลยมึงจะให้กูอธิบายเนื้อพิมพ์ความเก่ามันอธิบายไม่ได้ เราต้องไปดูเรื่องของขบวนการผลิตและการรับมอบอำนาจ เขาได้รับมอบอำนาจมาถูกต้องไหมเขาใช้วิชาถูกต้องไหม และเราก็ต้องเรียนตามวิชาที่เขาใช้ให้มันถูกต้องและเมื่อเรานำมาใช้วิชาของเขาเนี่ยในการอธิบายหรือพิสูจน์อะไรก็แล้วแต่เราก็ต้อง ใช้ข้อเท็จจริงที่มันถูกต้องด้วยนะ เราถึงจะไม่ทำให้คนหลงทางไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่เรื่องประวัติศาสตร์หรือพระเครื่องนะ เราจะได้เคารพกันได้ทุกคนจะได้เคารพความจริงกันได้นะผมถึงบอกไม่ต้องเคารพผมหรอก ใครแม่งจะชอบผมเกลียดผมก็ช่างหัวหาแต่ว่านี่คือความจริงแล้วที่เราทุกคนจะต้องเคารพมัน สยามมีอาณาจักรเป็นจักรวรรดิมีเมืองพันเมือง อินเดียก็เป็นจังหวัดของสยามอินเดียมันเพิ่งเกิดใหม่ นะประเทศที่เกิดใหม่ใต้อุษาคเนย์ไปอินเดียจดฟิลิปปินส์เนี่ย วันหลังเวลาเราจะเล่าอะไรให้ใครฟังอ่ะนะเราจะได้ภูมิใจ นะเราจะได้ไม่ตกเป็นขี้ปากเป็นอะไรของใคร นอกจากเราจะไม่ได้เสียเอกราชแล้วเรายังเป็น ประเทศดั้งเดิมแต่ก่อนกาลอย่างน้อยมีตัวตนเมื่อ 5,000 ปีที่แล้ว นะ หันสาวรมันอีสานวรมันลุทละวรมันอินทละวรมัน มเหนทละวรมัน พวกเนี้ยนะ หรือพ่อขุนศรีอินทราทิตหรืออะไรก็แล้วแต่พวกเขาเป็นพวกสยามพวกท่านเป็นบรรพบุรุษของสยามทั้งนั้น ประเทศเกิดใหม่เนี่ยในอาเซียนก็ดีใต้อุษาคเนย์รวมอินเดียไว้ด้วยผมรวมอินเดียด้วย เราไม่ได้นี่อินเดียก็ของเรา ทั้งหมดนะ เราเสียเยอะนะและเราก็ยังจะเสียเกาะกง เราจะเสียเกาะกูดอีกเหรอ เราเสียเขาพระวิหารไปแล้วนะ เขาพระวิหารก็มีนะ สิ่งที่ท่านเห็นเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นโครงสร้างอารยธรรมสยามหมดเลย แล้วจะให้ผมทำยังไงผมก็ต้องพูดความจริงเผื่อทหารจะได้ยินนะ ว่าไอ้นักประวัติศาสตร์บ้านเรามันยำปราสาทพระวิหารเราไว้ยังไงนักการเมืองบ้านเรามัน บิดผิวจนเราเสียปราสาทพระวิหารไปได้ยังไง รวมถึงไอ้พวกฝรั่งเศสก็ดีอังกฤษก็ดีมันมาแบ่งแยกสยามออกเป็นเสี่ยงๆได้ยังไง นั่นเป็นเพราะว่าพวกเราอะไม่รู้จัก บรรพบุรุษตัวเองไม่รู้ประวัติศาสตร์ชาติตัวเองที่ถูกต้อง แม่งยังอพยพกันมาจากเขาอันตรงอันไตกันอยู่ในปราสาทแดกแล้วนะยังอพยพมาจากอินโดนีเซียโดยไม่ได้ดูว่าพระเจ้าสัญชัยย้ายไปจากนครศรีธรรมราชไม่ได้ดูเลยว่าบุโรพุทโธมันเป็นอารยธรรมสยามคนอินโดนีเซียมันแยกประเทศออกไปเป็นอิสลามแล้วจะไปสร้างอารยธรรมที่เป็นพุทธได้ยังไง แม่งไม่รู้อะไรรู้ละเอียดแต่ไม่รู้ความจริงว่ามันคืออะไรและนำพิสูจน์ข้อเท็จจริงว่าการเป็นสยามจะพิสูจน์ยังไง เจอหลุมศพก็ไม่รู้ว่าเป็นหลุมใครแม่งมาตายอยู่ตรงนี้ ถูกไหม มันก็ต้องเป็นคนสยามดิแต่ทีนี้เราจะไปสืบทอดสืบโครงกระดูกได้ไงมันร้อยพ่อพันแม่มึงจะไปตรวจ DNA มึงจะไปดูเผ่าไหนอ่ะ แล้วภาษาสยามพูดอะไรผมก็เจอวันนี้เมื่อวานก็ เอ้าสยามมีชนร้อยเผ่ามึงจะฟังเผ่าไหนพูดอ่ะ เฮ้ยมึงตอบไม่ตรงคำถามมึงไม่รู้ความจริงต่างหากเล่ามึงถึงถามแบบ ไม่ฉลาดแบบนี้ไง นะเพื่อนๆก็ต้องดูแนวการตอบให้ดีเพราะเรามีเมืองพันเมือง วัฒนธรรมเราหลากหลายอารยธรรมเราก็หลากหลายอย่าไปแบ่งว่าโอ๊ยมอญเมินอะไรเงี้ย สยามทั้งนั้นเรามีกษัตริย์เป็นสยามมาโดยตลอด พอเราใช้ตัวอักษรสยามมาตลอดแล้วมึงจะเป็นพวกไหนอ่ะ วันนี้เราเป็นคนสยามเป็นคนไทยอ่ะเราก็ใช้ตัวอักษรไทยพ่อแม่เราก็เป็นคนไทยถึงแม้จะเป็นเชื้อสายมอญเชื้อสายลาวเชื้อสายอะไรก็แล้วแต่ เป็นพวกสยามมาก่อนทั้งนั้นนะ ผมถึงส่งข่าวนี้ไปให้อ่ะนะเราไม่ใช่คนอื่นคนไกลเราพวกเดียวกันทั้งนั้นเลย นะ จะอาจจะต่างชาติต่างศาสนาหรือว่ามันจะเอาพรมแดนมาขีดขั้นกั้นกลางไว้ทำให้เราเป็นคนชาติอื่นแต่พื้นเพแล้วเราคือ สยามพันเมืองนะ รอบหน้ามาที่ไปของบุโรพุทโธได้ไหมครับอาจารย์โอ้ยไปตามหาอ่านเองเลยผมคุมภาพใหญ่ ผมคุมภาพใหญ่ นะผมคุมภาพใหญ่ ท่านอย่าตามมาขอบคุณสำหรับความรู้ที่เป็นประโยชน์กับลูกหลานไทยครับนะผมว่าวันนี้ เราพึ่งนักประวัติศาสตร์นักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะสาขาวิชาใดอ่ะไม่ได้เลยนะ ผมไปพบมาหมดแล้วนะผมไปเจอมาเยอะนะเจอมาเยอะโดนมาแยะโดนแม่งด่าทุกสาขาวิชาแต่ผมสามารถใช้ความรู้ผมทุกสาขาวิชาเข้ามาสอดคล้องกันได้ จริงๆอ่ะมันต้องเห็นภาพรวมใหญ่ก่อนแล้วมึงค่อยไปเรียนเรื่องย่อยมึงจะไปศาสนาโบราณก็ไปจะไปเป็น อารยธรรมไปชนชาติโบราณอะไรมึงก็ค่อยๆแยกไป แต่มึงต้องรู้ว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสยามมาก่อนแล้วมึงค่อยแยกไปเป็นศาสนานู้นศาสนานี้อันนี้ไม่ว่ากันแต่ว่าโอ้โหแม่งรู้ละเอียดสุดท้ายแม่งตีเข้าเขมรโบราณตีเข้าอินเดีย ตายแล้วมึง นะอินเดียประเทศเกิดใหม่เขมรไม่มีประเทศ กัมพูชาเป็นประเทศเกิดใหม่ เวียดนามประเทศเกิดใหม่ไม่เคยมีกษัตริย์ทั้งนั้น มีสยามหนึ่งเดียวเท่านั้นที่มีกษัตริย์แล้วก็มีบันทึกอยู่ในที่จีน แค่นี้เองจบประวัติศาสตร์ชาติไทย 5,000 ปีพอไหมพอใจไหมนี่วันหลัง พูดอะไรอีกเนี่ยผมก็พูดอยู่อย่างนี้แหละ ผมก็นำพิสูจน์ได้ของผมอยู่อย่างนี้แหละมึงจะเอาไงอ่ะ มึงเลี่ยงสมชายไม่ได้หรอก ความรู้มันเป็นแบบนี้นะครอบคลุมเมืองพันเมืองได้ อะไรที่อยู่ในเมืองพันเมืองเป็นอารยธรรมโบราณน่ะ สยามเขาสร้างไว้นะช่างเขาไปด้วยไปกับเจ้าเมืองอ่ะเมืองไหนเป็นของสยามช่างมันอยู่ด้วย มันมีช่าง10 หมู่เดินทางไปด้วยไปเปิดเมืองใหม่แค่นี้แหละจบ นะโอเควันนี้ คนดูอาจจะน้อยไป <laughs> ก็ไม่เป็นไรมากน้อยไม่เป็นไรนะถือว่าก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคน ที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะคุณจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ชาติไทย ในทางที่ถูกต้องด้วยกันถึงจะน้อยแต่เราก็จะเป็นกำลังให้กันและกันเพราะเรารู้ความจริงแล้ว